I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ตัดเกรดแข้งทีมชาติไทยชุดU23 ปีนะครับ เกมพ่ายให้กับอิรักส่งท้ายศึกดูไบคัพ 2022 ประกาศคะแนนนักเตะทีมชาติไทย U23 ปีครบทุกคน พร้อมบทวิเคราะห์จัดเต็มหลังแพ้อิรัก ในศึกดูไบคัพ 2022 นัดสุดท้าย โดยผลการแข่งขันนะครับทีมชาติไทยของเราชุดU23 ปีแพ้กับทีมชาติอิรักไป1-2 นะครับ เริ่มต้นที่เกรดนักเตะคนแรกนะครับผู้รักษาประตูเกียรติพลอุดม ได้รับไป 6.5 คะแนน เสียไป 1 ประตูแต่ก็มีช็อตเซฟสวยๆ ให้เห็นในครึ่งแรก ธีรพัฒน์เหลาหบุตรได้รับไป 6 คะแนน คอยช่วยคุมเกมรับยืนตำแหน่งได้ค่อนข้างดี วันนี้ได้รับไป 6 คะแนน กิตพงษ์แสนสนิทได้รับไป 6 คะแนน ไม่มีข้อผิดพลาดอะไร คอยดักเก็บตกในแนวรับ ทิติทุมพรได้รับไป 6 คะแนน ตอนแรกเล่นเป็นเซนเตอร์ เพราะเล่นหลัง 3 คน ก่อนที่จะทางไปเล่นเป็นแบ็คขวาตามถนัด นาคินวิเศษแก้วได้รับไป 5 คะแนน สอบตก เจองานหนักในการรับมือเกมรุกของอิหร่าน ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ 33 จัดมงคลเรืองธนโรจน์ได้รับไป 5 คะแนน สอบตก มีจังหวะช่วยแย่งบอลก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวตามแท็กติกในนาทีที่ 33 อิฟานดอลเลาะได้รับไป 7 คะแนน มีความขยันนะครับ ช่วยวิ่งไล่บอลในแดนกลางได้ดี สกุลชัยแสงโทโพได้รับไป 4.5 คะแนน สอบตกนัดนี้โชว์ฟอร์มไม่ออกเลย บางทีเก็บบอลไว้กับตัวนานจนเกินไป ขาดความไหลลื่น ชานรงค์พรหมศรีแก้วได้รับไป 7.5 คะแนน เคลื่อนที่ไปทั่วทั้งสนามเลยนะครับ ในแนวรุกมีความขยันมาก ก่อนที่จะเจ็บระหว่างพักครึ่ง ถือเป็นอีกคนที่เล่นได้คงเส้นคงวาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ต้องจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับชานรงค์พรหมศรีแก้ว อนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่แน่นอน ปังแน่นอนครับ คนนี้เล่นดี วิลเลียมไวเดอร์โซได้รับไป 8 คะแนน แล้วก็เป็นคนที่เล่นดีที่สุดภายในทัพช้างศึกชุดU23 ปีนะครับ เป็นเดอะแบกของทีมก็ว่าได้ ขับเคลื่อนเกมในแดนกลางได้อย่างสุดยอด ก่อนหลุดไปยิงตีเสมอให้ไทย1-1 ให้กับทีมของเราได้นะครับ สอบผ่านครับวันนี้เล่นดีที่สุดภายในทีม ปลาติกกุตตัสัน 6.5 คะแนน มีจังหวะซัดช่วงต้นเกมเฉียวคานไปนิดเดียว ต่อไปเป็นตัวสำรองนะครับที่ถูกส่งลงมาในสนาม สมนัสทรงสดผู้รักษาประตูตัวสำรองนะครับได้รับไป 6.5 คะแนน มีเซฟสวยๆไป 2-3 ครั้ง แต่สุดท้ายต้องมาเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอย่างน่าเสียดาย ธีรศักดิ์เผยพิมานได้รับไป6คะแนนมีจังหวะหลุดเข้าไปยิงแต่โดนบล็อกไว้ได้ทัน ชินพงษ์โสตินะครับได้รับไป6คะแนนลงมาแทนชานรงค์พรหมศรีแก้วที่มีอาการบาดเจ็บในนาทีที่ 73 ขับเคลื่อนเกมได้ประมาณหนึ่ง อนุศักดิ์ใจเพชรได้รับไป6คะแนนถือว่าทำได้ดีนะครับจนกระทั่งต้องเสียประตูท้ายเกมน่าจะเข้าบีบคู่แข่งได้มากกว่านี้ ปรุเชษฐ์ท่อสนิทได้รับไป6คะแนนลงมาเพิ่มความสดในแดนกลางพยายามหาจังหวะแทงทะลุช่อง และสุดท้ายนะครับเมธีสารคำได้รับไป7คะแนนลงมาช่วยเกมรุกดูดีขึ้นจัดไป1แอสซิสต์ในการยิงประตูตีเสมอนะครับ ส่วนโค้ชโย่งนะครับตัดเกรดนะฮะจากแฟนบอลนะครับที่มาคอมเมนต์นะฮะก็ให้ได้รับไปเพียงแค่ 4.5 คะแนนนะครับโดยแฟนๆคอมเมนต์ไว้ว่าแก้เกมไม่ได้เลยในครึ่งหลังนะครับพอเหอะน่าจะลาออกได้แล้วครับ ให้คนมีความรู้เข้ามาทำจะดีกว่า ควรแก้ที่โค้ชหรือเปล่าสมควรลาออกใช่เลยต้องเปลี่ยนโค้ชครับนี่คือส่วนหนึ่งนะฮะที่แฟนๆได้คอมเมนต์มานะครับก็เรียกได้ว่าสอบตกนะครับสำหรับโค้ชโย่งนะครับให้ได้รับไป 4.5 คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นแฟนบอลได้ให้มานะครับ โค้ชโย่งขอโทษอีกครั้งหลังนำทีมชาติไทยแพ้อิรักชี้ชัดสิ่งที่ทีมต้องแก้ไข โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับออกมากล่าวขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกๆท่านที่ผลงานไม่เปรี้ยงเชื่อแม้ผลงานล้มเหลวแต่อย่างน้อยเด็กก็ได้มีเกมลงเล่นในระดับนานาชาติแถมได้เห็นฟอร์มหลายคนอีกด้วย ยืนยันจุดอ่อนของทีมยังมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกาย เตรียมนำข้อผิดพลาดทั้งหมดนี้มาแก้ไขเพื่อเตรียมทีมให้พร้อมมากขึ้นสำหรับรายการต่อไปนะครับ หลังจบเกมนะครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทีมชาติไทยชุดU23 ปีส่งท้ายในศึกฟุตบอลดูไบคัพ 2020 ด้วยการพ่ายแพ้ต่ออิรักไป1-2 หลังโดนยิงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้แพ้รวดทั้ง3นัดในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ไม่มีสักกระแต้ม โดยโค้ชโย่งเปิดเผยว่าก่อนอื่นต้องขอโทษอีกครั้งสำหรับแฟนบอลวันนี้ต้องยอมรับเรื่องของสภาพร่างกายของนักกีฬาจริงๆนะครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเกมที่สภาพร่างกายของเรานั้น drop ลงไปมากเพราะฉะนั้นแท็กติกที่เราใส่ลงไปให้กับนักเตะมันไม่สามารถทำตามได้ตามที่เราต้องการ ต้องยอมรับว่าทุกคนมีหัวใจนักสู้จริงๆนะครับ ครึ่งแรกเราแก้เกมแล้วโดยการเปลี่ยนจากการเล่นหลัง3มาเป็นหลัง5คนเด็กก็ทำได้ไม่ดีเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหลัง4พอหลัง4มามันก็ทำให้เกมดีขึ้นด้วยสภาพร่างกายและเกมที่ต้องลงเล่นติดต่อกัน เราเล่นไม่ได้ต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่ภาพโดยรวมถือว่าทำได้ดี ถ้าร่างกายดีกว่านี้ เกมนี้เราอาจจะสวนกลับได้อย่างชัดเจน ผมเป็นห่วงอย่างเดียวก็คือสภาพร่างกายของนักเตะในการเล่นติดต่อกัน 3 เกม เพราะฉะนั้นคนที่เล่นในลีกสโมสรของบ้านเราจะได้เห็นว่าการจับบอลหรือการเคลื่อนที่มันเชื่องช้าไปหมด กลับไปต้องไปเสริมตรงนี้ในระยะเวลาที่เหลือ ถ้าร่างกายดีน่าจะสู้ได้ครับ แน่นอนน่าจะสู้ได้ การเพรสซิ่งหรือการกดดันต่างๆ ถ้าสภาพร่างกายมันไม่ดีก็จะทำได้อย่างลำบากครับ ข้อผิดพลาดต่างๆ เราจะกลับมาแก้ไขกันต่อไป วิธีการเล่นต่างๆทุกคนเข้าใจดี แค่เป็นห่วงแค่เรื่องร่างกาย บางจังหวะที่เขาจะบิ้วเกมหรือกระชากมันทำไม่ได้ การดูตัวผู้เล่น การมาครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าใครสามารถเล่นเกมในระดับเอเชียได้ หรือว่าจะเป็นตัวหลักได้ มันเห็นได้ชัดเจนและเห็นได้ดีขึ้น เรื่องผลงานนั้นมันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง แต่อย่างน้อยเด็กๆก็ได้มีเกมระดับนานาชาติที่สำคัญ เราจะได้เห็นนักเตะหลายๆคนที่มองเอาไว้ครับ โค้ชโย่งกล่าว ก็เรียกได้ว่าตกรอบแล้วก็ไม่มีแต้มเลยนะฮะ แพ้ 3 นัดรวด โดยสำหรับทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ จะเดินทางกลับไปที่ประเทศไทยวันที่ 30 มีนาคมนี้ โดยจะเดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 18.00 นาฬิกานะครับ ก็คือกลับวันนี้นะฮะ ก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยถึงประเทศไทยนะครับ แล้วก็กลับมาแก้ไขกันใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นในทัวร์นาเมนต์แมตช์หน้านะครับ เป็นกำลังใจให้สู้ๆครับ
And I can't do this without your stories. They come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.